สวัสดีครับ สวัสดีนะครับชาวนาทุกท่านครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวนะฮะ วันนี้ผมนายชัดเจนนะครับ จะมาทุกท่านมาชมนะครับการทำงานของนะครับขลุบหมุนญี่ปุ่นมือสองนะครับขลุบหมุนนะครับขลุบหมุน คือหรือโรตารี่ปั่นนะครับ ปั่นนาเปียกนะครับ เป็นของญี่ปุ่นมือสองนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูการทำงานของเขาครับว่านะครับของญี่ปุ่นมือสองนั้นนะครับ ดีจริงไหมนะครับ ซึ่ง ขลุบหมุนตัวนี้ผมได้มาจากร้านลีมอเตอร์โคราชนะครับ ก็ซื้อมาแล้วก็ทำการ modify นะครับ ปรับแต่งเพื่อให้เขาเข้ากับ รถไถเมืองไทยนะครับ ก็มีเติมแขนเข้าไปนิดหน่อยนะครับ ก็ให้ช่างทำให้ก็มีปัญหาก็ติดตั้งได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมครับว่าผลงานของขลุบหมุนนะครับ ญี่ปุ่นมือสองนะครับ ที่เอาไว้ปั่นนาตมโดยเฉพาะ การทำงานเขาจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูกันครับ อย่าลืมขอคนละ1ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวไว้ด้วยนะครับ เราไปชมกันเลย อันนี้คือทดลองปั่นนะครับ นายังไม่ได้ทำอะไรนะฮะ ปั่นดูเพื่อ ดูประสิทธิภาพเขานะฮะ นาไถทิ้งไว้นะครับ <laughs> อยากรู้ว่าใช้ดียังไงบ้างนะครับ ก็เลย ลองปั่นดู ก็เรียบเท่าที่เห็นนะฮะ รอยล้อรถไถไม่มีเลยนะฮะ ขลุบตัวนี้นะครับ เป็นขลุบสำหรับปั่นนาตมโดยเฉพาะนะครับ ก็นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซื้อมาจากร้านลีมอเตอร์โคราชนะครับ ราคาก็หมื่นปลายๆครับ ความยาว2 เมตร ก็ตาผมมารีวิวให้ดูนะครับ นายังไม่ได้อะไรเลยนะฮะไถทิ้งไว้แล้วก็ฝนตกลงมาเนาะ ดูผลงานการปั่นนะครับ เรียบกริบนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ลองดูไปกลับนะครับ ดูความละเอียดเขานะครับ ถ้าเราเอาปีกนะครับข้างใดข้างหนึ่งลงมันก็จะเก็บขอบได้นะครับมันจะไม่มีตัวนูนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาปีกข้างลงดูก่อนนะฮะเดี๋ยวรอบหน้านะครับ ครับนี่คือผลงานนะครับ อันนี้คือบริเวณที่ไม่มีน้ำนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะเห็นร่องรถไถเนาะ แต่ถ้าตรงไหนมันมีน้ำเขาก็จะ ที่เป็นเลนนะเลนก็จะกลบรอยรถไถนะครับ อย่าซิดกำแพงเด้ออย่าซิดกันแท้เด้อนะ อันนี้เอาปีกลงนะฮะ เอาปีกลงแล้ว ห่างกันแท้จักหน่อย
ต้องใช้แบบนี้ครับ
<laughs> ช้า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  นะฮะมันก็จะ กลบรอยนูนนะครับ กลบรอยนูนออกไป มาผลงานก็จะเรียบกริบเลยนะฮะ อันนี้น้ำน้อยอยู่นะครับ โอ้ถือว่าสุดยอดนะครับถ้าใช้รถดำดำนี่ก็ สบายหายห่วงเลยนะครับ แต่ว่าพ่อตาผมก็กดลึกอยู่นะครับ <laughs> แกพยายามรีดดินเนาะ เอา อยู่ที่ฝีมือคนไถแล้วครับที่เหลืออุปกรณ์เราก็โอเคแล้ว อ๋อพ่อตาผมถูกใจนะครับ <laughs> คักจูคักจูว่าซั่น เห็นไหมฮะ ปีกสองข้างจะกบรอยนูนนะครับที่เกิดจาก ขอบแปลงที่เราไถเนาะ ขอบโรตารี่ที่เราไถมันจะเกิดรอยนูนไอปีกนกตัวนี้มันก็จะช่วยเรียบรีดให้มันเรียบไปนะครับรอยตรงนี้ก็จะหายไป นะครับ น่าโอเคนะฮะ ถือว่าเต็มระบบนะครับ เอาปีกนกลงคือเต็มระบบนะครับ เอาขึ้นเฉพาะบริเวณขอบแปลงแค่นั้นเอง ครับโรตารี่ปั่นคุบญี่ปุ่นมือสอง
โอ้ยคักอยู่ดิ
คักอยู่บ่
คักเติบอยู่ดิ
ต่างกับของเฮาหม่องใดครับของไทยกับของญี่ปุ่น
มันตั้งแบบว่ามันกะ แถวมันหลายเนาะ
แขวมันลาย
มันมีตัวดีดดิ มีตัวดีดมันก็ได้เสมอ
รีดแล้วก็เลยเสมอได้
ไปได้กะสมแห้งโลห้อนละขันห้อนได้แห้งหน่อยก็ค่อยเฮ็ด
อืม
ถ้ารถใหญ่บ่ขอโทษ ดีกว่านี้
อันนี้คือ36
นี่ก็36คันได้50มาบ่ว้ายบ่ได้ปรับยากแล้วบ่ได้จ้างคนมาปรับ
นาวสิบ่จมกับภาษา
คือจบ
ตัวโรตารี่2 เมตรเนาะนะครับมันก็ใหญ่กว่าตัวเก่าเนาะพ่อเนาะ
ใหญ่กว่าตัวเก่า
ใหญ่กว่าของไทยเฮาเนาะ มันก็สิหนักเครื่องจักหน่อยเครื่องเฮาลดน้อยเนาะ
รถน้อยโลมันใหญ่
36แรง
จริงๆแล้วมันหนักกว่าไถ
หนักกว่าไถ
ปั่นนี่หนักกว่าไถ
แต่ว่าผลงานเป็นยังไงครับปั่นไป2 รอบ 3 รอบนี่เป็นยังไงครับถือใจอยู่บ่
ห่วย แต่ว่ามันสิบ่ถอดแล้วสิเอาคักๆนี่
เอาให้มันแล้วเลย
พอใจยุ่นแล้ว
โอเคกองน้ำลงจักหน่อยก่อนเนาะเฮา
แม่น
นี่ครับมองนี่ยังน้ำบ่พอนะครับเนาะ ต้องเติมน้ำเข้าไปจักหน้อยนะครับมันจะปั่นง่ายหน่อย
น้ำตาปิ้งๆโอ้ย
แต่ว่าผลงานก็ไปกลับ2 รอบแล้วก็เอาปีกลงเต็มระบบก็ถือว่าเรียบนะครับ เรียบใช้ได้แล้วก็สามารถรีดดินได้ดันดินได้ นะครับในระดับหนึ่งอาจจะไม่สู้กระดานรูปเทือกนะครับสำหรับโรตารี่ตัวนี้แต่ว่าก็ พอได้ใช้นะครับเพราะว่าเขาสร้างมาเพื่อ ใช้กับนาตมโดยเฉพาะเนาะนาเปียกนะครับ จะมีกระดานข้างหลังนี่ครับตัวนี้เป็นตัวรีด ให้ดินเรียบนะครับเพื่อจะให้รถปักดำเขา วิ่งง่ายๆเนาะนะครับ ที่สำคัญคือเขามีใบมีดค่อนข้างถี่แล้วก็เล็ก นะครับทำให้การตีดินค่อนข้างละเอียดเนาะ ใบมีดจะอยู่ข้างล่างนี่นะครับ ใบมีดมันจะถี่แล้วก็เล็กนะครับตีดินได้ละเอียดดีนะครับอันนี้คือปีกนก ตัวปีกนี้เอาไว้เป็นตัวรีด ขอบนะครับเป็นตัวรีดขอบเวลาเราปั่นไปเนี่ย โคลนบริเวณตรงนี้มันจะมากองอยู่ตรงขอบนะขอบข้างโรตารี่เราเนี่ย เราก็จะเป็นตัวนี้มาเป็นตัวรีดทำให้มันเรียบ นะครับก็ถือว่าโอเคนะฮะสำหรับผลงานการ วิ่ง2 รอบดูนะครับอันนี้คือทดลองปั่นดูเฉยๆนะฮะ รอกองน้ำลงมาให้มัน เต็มที่ก่อนแล้วเราก็จะทำการปั่นเพราะว่า ฝ่ายถอนกล้าดำนาก็อยู่นู่นถอนกันอยู่อย่างขมักเขม้นนะ <laughs> ถอนเสร็จก็จะลงมาดำนะครับ แปลงนี้คือข้าวเหนียว CP ตอง8นะครับหรือ GN11 นะครับ แปลงเดิมปลูกมา 4-6 รอบการปลูกแล้วครับ2แปลงนี้ นะครับประมาณเกือบ3 ปีแล้ว <laughs> ก็ใช้พันธุ์ข้าวแปลงเดิมนะครับก็เรื่องพันธุ์ปนก็ไม่มีปัญหาก็เหลือแต่พวกข้าวเก่านะครับจะต้องปั่นให้มันเรียบ ปั่นให้ข้าวเก่าตายแล้วก็มีหญ้าบ้างเล็กน้อย นะครับโอเค วันนี้ก็ถือว่า รีวิวได้เรียบร้อยนะครับถือว่าเต็มระบบนะครับสำหรับ นะครับ ขลุบหมุนญี่ปุ่นมือสองนะครับจากร้านลีมอเตอร์โคราชนะครับ ผมได้มาในราคาหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นปลายๆนะครับ หมื่นปลายๆความยาว2 เมตรนะครับ ก็เติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันเกียร์เนาะ น้ำมันที่ใช้กับขลุบหมุนโดยเฉพาะนะครับ ก็ของไทยนี่แหละ เติมเข้าไป2 จุดนะครับ ก็ ปั่นวิ่งฉิวเลยนะฮะอาจจะมีเสียงคลุกคลุกคลักๆบ้างนะครับ ก็ธรรมดาครับของมือสอง <laughs> ไม่ใช่ของใหม่นะครับต้องทำใจ นี่ครับ พระเอกของเราคือเนี่ยครับกระดานนี่ครับ เนี่ยครับ กดได้เลยครับตัวกดดินรีดดิน ตรงไหนสูงก็กดลงไปนะครับ อยากจะปล่อยออกก็ยกขึ้นแค่นั้นเองครับ แต่ว่าก็อยู่กับฝีมือคนไถนะครับ ฝีมือคนขับรถไถครับเป็นสำคัญ ต้องรู้จักสังเกตแล้วก็วิเคราะห์นะครับแปลงนาก่อนทำการ นะครับปั่น นะครับตอนนี้พ่อตาผมก็ทำการปั่นนะครับ ปั่นดินให้แตกอยู่ครับรอบแรก แล้วก็พยายาม ดึงดินเนาะดึงเลน ในส่วนที่มันสูง ให้ลงมาอยู่ในจุดที่มันต่ำ คือถ้าเป็นขลุบหมุนของตาช้างเนาะ นะครับ ขลุบหมุนตาช้างนี่ราคา 60,000 กว่าบาทนะครับ ความยาวของขลุบนี่ 2.4 เมตร นะครับราคา 60,000 กว่าบาท แต่นี่คือของญี่ปุ่นมือสองนะครับ ความยาว 2 เมตร ราคา 10,000 กว่าบาทนะครับ ก็พอได้ใช้งานเนาะ ถือว่าพอใจนะครับแล้วก็คิดว่าคุ้มค่านะครับ แต่ว่าก็ต้องดูกันยาวๆครับว่าจะใช้ได้อีกสักกี่ฤดูกาล นะครับ เพราะว่ามันเป็นของเก่าเนาะก็ต้องทำใจ แค่ซีลไม่รั่วนะครับเติมน้ำมันแล้วขังอยู่ก็โอเคนะ <laughs> คือถ้าปั่นเสร็จพ่อตาผมก็จะรีดจากจุดที่สูงนี่ครับรีดลงไปจุดนู้นนะครับจากหัวแปลงไปท้ายแปลงนะครับ ตอนนี้รีดขวางอยู่นะครับปั่นขวางอยู่ ใช้ตัวนี้เป็นตัวปั่นเลยครับปั่นแทนโรตารี่ ปั่นเสร็จอีกรอบปั่นเสร็จรอบนึงแล้วก็ รอบสุดท้ายก็จะรีดให้มันเรียบ ลากยาวแล้วนะครับรอบนี้ ผลงานก็อย่างที่เห็นนะฮะ จุดที่มีรอยล้อนี่คือเป็นจุดที่ดิน ค่อนข้างสูงและน้ำไม่ถึงเนาะ นะครับ โรตารี่แล้วกดไม่ได้นะครับแต่ว่าวิ่งไปก็หายไปนะครับสำหรับรอยล้อ รอบสุดท้ายจะวิ่งช้าหน่อยนะครับ เรียบปิดเลยนะครับ นี่ฮะผลงานนะครับ ไปกลับหนึ่งรอบ นะครับ อันนี้คือผลงานภาพรวมนะครับ ของแปลงนี้นะครับ พื้นที่เกือบ2 ไร่นะครับสำหรับแปลงนี้ ไร่กว่าๆ ใช้ขลุบหมุนตีดินมือสองจากญี่ปุ่น ซื้อมาจากลีมอเตอร์โคราชนะครับ ผลงานก็ อย่างที่เห็นฮะ เรียบปริ๊ด นะครับ ดันดินได้ลูบดินดึงดินได้นะครับ อยากให้ดินไปไหนก็ลากเอากดเอา อันนี้คือฝีมือพ่อสำราญนะครับ โอเคถือว่าใช้ได้แต่ว่าก็จะมีจุดลุ่มต่ำคือมุมนี้นะครับเป็นจุดรับน้ำนะครับ โซนนี้ก็จะค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ นี่ก็พ่อก็ พยายามรีดไล่ดินอยู่นะครับ โอเค ถือว่าผลงานเป็นที่น่าพอใจเนาะ สำหรับเงิน10,000 กว่าบาทนะครับ <laughs> เห็นไหมครับรีดมาสวยเชียว ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้นะ ก็ให้พ่อตาผมทำการปั่นเนาะ ให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับการดำนาข้าว CP ตอง8หรือ GN11 สำหรับแปลงนี้เนาะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูในคลิปถัดๆไปนะครับ วันนี้จะทำการรีดนะครับแล้วก็ถอนกล้าอยู่ด้านบนนะครับ ปักดำก็น่าจะพรุ่งนี้เนาะ นะครับสำหรับข้าว CP ตอง8หรือ GN11 นะครับข้าวเหนียวที่ไม่ไวแสงนะครับที่รสชาติดีให้ผลผลิตสูงอีกพันหนึ่งนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ